ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ที่นี่ SCD Auto Seat และผม Dick SCD นะครับผม และวันนี้ก็จะมาในเรื่องของรีวิวอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกของเรานะครับผม คันนี้เลยครับ Staria อ่าสิ่งที่แตกต่างไปไหมครับ อย่างที่ผมบอก ชุดแต่งสเกิร์ตจากทางเรา SCD Auto Seat รุ่นนี้เป็นรุ่น วี ทู นะครับ ความพิเศษของเขาเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของไฟตัวนี้มานะครับ มาติดมาด้วยนะครับ กับกันชนตัวนี้สเกิร์ตนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมอ่าจะเป็นระบบไฟ
ครับที่เดินมา
นะครับ แล้วก็ชิ้นสเกิร์ตทั้งหมดนะครับ จะเป็นชิ้นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ก็จะมีชิ้นหน้าชิ้นข้าง นี่นะครับผม ชิ้นข้างนะครับผมเราเราไม่เน้นชายต่ำนะครับผมเพราะว่าใช้งานจริงจะได้ไม่เกิดการครูดกันอ่าแล้วนี่ก็จะเป็นส่วนท้ายนะครับกันชนชิ้นท้าย ก็จะเป็นลักษณะท่อคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปลายท่อคู่รองนะครับผมจะเป็นช่องปลายเป็นโครเมียมนะครับ ซ้ายขวาครับชิ้นกลางไฟเบรกนะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของสักครู่นะครับผม ต่อมานะครับแถบโครเมียมที่เราเห็นที่นี้ก็จะเป็นเพจนะครับผมกันรอยนะครับแปะติดกับตัวกันชนครับช่วยได้ในเรื่องความสวยงาม และทิ้งท้ายนะครับด้วยในเรื่องของการตกแต่งของพื้นไม้นะครับผมตัวนี้จะเป็นเฉดสีดำลายหินอ่อนนะครับผมแล้วก็ <coughs> ความสวยงามนะครับเป็นอย่างที่รู้กัน SCD Auto Seat งานตัวนี้ก็ทำมาในระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เกิดความ complete แล้ว และสิ่งสำคัญครับ สิ่งที่เราเห็นตะกี้นี้เบาะแถวสี่หายไปแล้วนะครับผมอยู่ขั้นตอนในการปรับแต่งนะครับโครงสร้างเบาะให้เป็น หกสิบ สี่สิบ อย่างที่ทางร้านเราเนี่ยนำเสนอกันนะตอนนี้ก็คือปรับโครงสร้างเบาะเดิมนะครับผมให้มีการพับแยกอิสระได้ หกสิบ เดี๋ยวหน้าตามันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเอาภาพตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเสร็จแล้วเป็นยังไง โอเคครับ การตกแต่งของ Staria คันนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับ ในเรื่องของสเกิร์ตแต่งภายนอกนะครับ แต่งภายในในเรื่องของพื้นไม้ แล้วก็โครงสร้างของเบาะแถวสี่ภาพที่นำเสนอไป และจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณเจ้าของรถคันนี้
ใช่ครับ
นะครับว่าดูแล้วเนี่ยมาจากแรงใจด้วยแล้วก็เป็นเคสที่น้องนุ๊กเนี่ยรับเองมา
ใช่ครับผม ครับต้องขอขอบคุณคุณรุจิชนนะครับผมคุณลูกค้าเอ่อจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมที่เดินทางมาหาเราถึงที่กรุงเทพเลยนะครับ
ต้องบอกว่าดั้งด้นแล้วก็วางแผน
ใช่
ใช้ชีวิตในกรุงเทพแต่งรถเสร็จรับรถกลับเชียงใหม่
ใช่ครับเพื่อแกใช้ทำในธุรกิจของแกครับเป็นเจ้าของแบรนด์ ออร่าริช นะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามของคุณลูกค้าได้นะครับผม
แล้วก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ เราก็อยากให้คลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมว่า ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเข้ามาตกแต่งกันได้นะครับผมเพียงแต่ว่า
ใช่
อ่าได้ได้มีการนัดแนะกันในเรื่องของวันเวลาเนี่ยมันก็จะประหยัดเวลาแล้วก็ลูกค้าก็จะได้ของตามที่เขาต้องการด้วย
ต้อง ต้องใช่ครับ
นะครับผมอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ช่องทางที่เรานำเสนอคลิปอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือในทางช่องทางเพจ Facebook นะครับผมอันนี้ต้องขอฝากด้วยครับ
ครับและหากเพื่อนๆท่านใดดูคลิปเราแล้วหากต้องการติชมหรือแนะแนวทางอะไรก็ติดต่อพวกเรามาได้ในแชทนะครับใน inbox หรือสนใจสินค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามราคานะครับหรือจะสั่งจองเพื่อจัดคิวก็ติดต่อพวกเรานะครับคุณบิ๊กนะครับคุณนุกแล้วก็น้องทอมนะครับผมได้ที่เบอร์โทรที่เราให้ไว้ที่ท้ายคลิปหรือตรง description ด้านล่างนะครับผมนะครับยังไงก็
เอาละ
ฝากพวกเราด้วยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่เรานำเสนอและจริงๆก็จะมี คลิปใหม่ๆเนี่ยนำเสนอให้อีกเรื่อยๆนะครับผม
แน่นอนครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเพื่อนได้ตามผลงานดีๆแบบนี้จาก
ฝากติดตามกันดีกว่า
SCD Auto Seat แน่นอนนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ